ค่ะวันนี้นะคะก็พบกับYaris Channel นะคะ วันนี้คะจะมาสอนเล่นเกม Milo Cake อย่างแรกนะคะก็โหลดแอป Milo Cake มาก่อนนะคะ นี่นะคะตรงนี้นะ และต่อไปนะคะ แล้วก็กดเข้าไปค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็กดตรง Tap Top Start ค่ะ Tap to Start นะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่าพี่ร้านตรงนี้ร้านค้าคืออะไร คือร้านค้าค่ะ เราจะสุ่มช้อนกับเป็นถ้วยที่เวลาเทอะค่ะทุกคน นะอันนี้ค่ะแล้วก็กดเริ่มไปเลย และเรานะคะก็กดตัวช็อกโกแลตค่ะ ถ้าน้องๆอยากได้สีนี้นะคะ ก็ต้องเสียโฆษณานะคะ ดูโฆษณาค่ะ นี่แล้วเราก็สามารถคนให้มันสีสวยๆได้นะคะ นี่คนตามแบบที่น้องๆชอบเลยนะคะ อันนี้เป็นโฆษณาเนาะ มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ไม่อยากได้โฆษณาก็คือเรากดปุ่มออกแล้วก็เข้าใหม่ค่ะ นี่นะ โฆษณาก็จะหายไป แล้วก็เทเค้กไปนะคะ อันนี้คือเราใช้2เครื่องนะทุกคน นี่ แล้วเราก็ตกแต่งได้เลยค่ะ นี่น่ารักมาก สีสันสดใสด้วย โอ้สวยมากเลยทุกคน สวยแบบสวยอะทุกคน เวลาพี่เล่นแข่งเล่นเกมกับม้าคือแบบแข่งกันมากอะจริงจัง ไป สวยอะทุกคน ตรงนี้พี่กะว่านะคะ จะให้เป็นแบบเหมือนต้องมีตัวตัวหนึ่งอยู่อะเอาเป็นตัว เอาตรงนี้แล้วกันเป็นน้องหมีหลายสี นี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็กด next โฆษณาอีกแล้วรอไว้ได้ทุกคนไอ้
นั่นแน่เจ้าไวร้ายจอมทำเลอะเดี๋ยวจะแสดงให้เจ้าเห็น
นี่ แล้วเราก็กดถ่ายรูปได้เลยนะคะ อันนี้สามารถซูมได้ด้วยนะ นี่นะคะทุกคน นี่ เราก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะ 1 2 3และ คนที่สั่งซื้อเค้กเราค่ะ ก็จะ ให้คะแนนค่ะทุกคนแล้วก็กด next นะคะทุกคนค่ะ และเรานะคะก็จะได้คะแนนค่ะ อันนี้เป็นปุ่มโล่ทองนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย